สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Focus Channel ที่นี่ไม่ใช่ช่องสอนหนังสือ แต่จะสอนให้คุณระวังหลังเวลาเล่นเกมซากุระ เพราะบางทีอาจมีใครยืนมองคุณอยู่ก็ได้นะ อ้าว โอเคนะคะเดี๋ยวใครที่วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันเช่นเคยในช่อง Focus Channel นะคะทุกคนอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปหาความลับในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ อันนี้ก็อาจจะอันนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงไปทุกเรื่องนะคะ เป็นข้อเท็จจริงนะ อืมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่ะ โอเค เอ่อ ความลับที่หนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็คือจะเป็นความลับเกี่ยวกับ เอ่ยอะไรนะ ตู้โทรศัพท์กลางเมือง อืม ส่วนเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าตู้โทรศัพท์กลางเมืองมันอยู่ตรงไหนนะคะ เออเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ย ไปตามหานะทุกคนว่าตู้โทรศัพท์กลางเมืองหรือที่พูดเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะ หรืออาจจะไม่มีจริงก็ได้นะคะ อืม เพราะว่าเป็นเพียงข้อเท็จจริงเนาะ อาจจะไม่มีจริงเนาะ เออ ก็คือเราก็ต้องมาตามหากัน เขาบอกกลางเมือง อืม กลางเมืองซากุระ หรือว่าเมืองซากุระเนี่ยไม่รู้จะ น่าจะอยู่แถวๆแบบว่า นี่แหละกลางเมือง มาทุกคนตามหากัน เหมือนว่าตู้โทรศัพท์เหมือนเขาบอกว่าถ้าไปยืนใกล้ๆแล้ว กดโหมดท่าทางบางอย่างจะมีเสียงลึกลับดังขึ้น เหมือนเสียงใครสักคนพยายามพูดกับเราแต่ไม่มีตัวละครใดโผล่มาให้เห็นเลย นี่คือเรื่องเล่านะคะทุกคน แต่ว่าก็ฉันหามาเยอะแล้วนะทำไมฉันไม่พบ ฉันไม่พบไม่เจอเลยนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ลองเล่นดีกว่าเพราะว่าแบบจิตอ่อนอยู่แล้ว เผื่อแฟนคลับที่มาดูจิตอ่อนก็ไม่อยากเล่นให้ทุกคนดูเพราะมันน่ากลัวมากเลยนะเรื่องนี้ อืม น่ากลัวแล้วตู้โทรศัพท์กลางเมืองเนี่ย โฟกัสก็แอบเคยเห็นมาแล้วนะ แต่ว่าก็เคยเล่นแล้วก็คือมันรู้สึกว่าน่ากลัวมาก อืม เราก็เลยไม่อยากเล่นให้แฟนคลับดูเพราะว่าแฟนคลับส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นพวกแบบแฟนคลับส่วนใหญ่จะมีแบบว่า อาจจะเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะกลัวง่ายเนาะอืม ต่อไปนะคะทุกคนก็คือไอ้อะไรนะ <coughs> ห้องใต้ดินลับในบ้านร้าง บ้านร้างที่อยู่ใกล้ๆขอบแมป ถ้าลองหามุมกล้องดีๆจะเจอช่องว่างมุดลงไปได้ เหมือนเป็นห้องใต้ดินที่ยังไม่ได้ทำเสร็จ เอ๊ะ เอ๊ะทุกคน ห้องใต้ดินลับในบ้านร้าง มันเริ่มเป็นข้อเท็จจริงแล้ว มันน่าจะไม่ใช่ข้อจริงอะเขาคือฉันอยากรู้ว่า ห้องใต้ดินลับในบ้านร้าง ที่ทุกคนเหมือนห้องใต้ดินลับในบ้านบ้านบ้านร้างใช่ปะ ก็คือมันก็อันนี้เหมือนจะน่าจะเป็นความจริงนะ แต่ส่วนใหญ่ ความแบบว่าความแบบ เออข้อข้อเท็จจริงมันจะเยอะนะ เพราะว่าความลับพวกนี้นะคะตามที่เราไปหามาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือมันจะรู้สึกว่าเอออะไรเงี้ย ข้อเท็จจริงมันจะเยอะเพราะว่ามันก็แบบ อืม มันก็แปลก อืม ไหนอะอ๋อ นั่นไง นั่นไง ทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะที่อยู่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวอะเนี่ย มันเหมือนบ้านร้างไหมคำตอบมันก็ไม่เหมือนนะทุกคน แต่มันคือบ้านร้างค่ะ มันไม่มีใครเลย ร้อนละ นี่เลย นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะนั่งพรมเข้าไป อ่ะโอเค เดี๋ยวกดคูณสิบก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะนั่งพรมเข้าไปเพราะบ้านร้างหลังนี้นะคะ มันปิดตุยเลยค่ะ อืมปิดตายค่ะ <laughs> ฟืดนี่เลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่นั่งพรมนะคะทุกคน เข้าไม่ได้แน่นอน อันนี้เลยคือห้องใต้ดินลับเลยนะคะทุกคน อืม ประตูก็จะเป็นประมาณนี้เลย แต่ว่าเรา เฮาบ่สามารถลงไปได้ด้วย ถ้าไม่ใช้ผมเราก็ลงไปไม่ได้ เฮามาขี่พรมลงไปฟรึส ยังไปได้ต่ำกว่านี้ ยังไปได้ต่ำกว่านี้ แต่ไม่ไป เดี๋ยวทะลุมิติ นี่ทุกคนก็คือห้องใต้ดินลับนะคะ เป็นห้องที่แบบว่าเหมือนเป็นห้องที่ยังทำไม่ยังแบบไม่ได้ทำเสร็จอะ ยังทำไม่เสร็จเพราะว่าหนึ่งเห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยนะ มันบ่มีเอี้ยงเลย อืม ต่อไปนะคะทุกคน เราจะเอาแค่สามความลับก่อนเนาะ ต่อไปก็คือ เอ่อ ดอกไม้เรืองแสงตอนกลางคืนนะคะ บางจุดในสวนถ้าพระจันทร์เต็มดวงดอกไม้ชนิด อืม อันนี้ก็เกินจริงนะทุกคน มันพระจันทร์เต็มดวงอะไรคะ ในเกมซากุระไม่มีพระจันทร์ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวเล่นเวลาให้ดู มันบ่มีพระจันทร์ค่ะ อืม เขาบอกว่า อันนี้เป็นข้อเท็จจริงนะจ๊ะ ดอกไม้เรืองแสงบางจุดในสวน ถ้าเกิดว่ามีพระจันทร์เต็มดวง ดอกไม้บางชนิดจะสว่างจางๆ แต่พอกลางวันกลับหายไปเลย อ๋อทุกคน เข้าใจแล้ว เข้าใจสิ่งที่ โอ้ยทุกคนในพี่เสื้อเขียวไหม เมื่อกี้ใช่ไหมทุกคน เราไม่ได้เปิด เราไม่ได้เปิดไอเทม คือตกใจมาก <laughs> ตกใจ พี่เขาโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยทุกคน นี่เลยทุกคน แล้วก็เปิดมาแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม คือดอกไม้เอที่อยู่ตรงแถวๆหัวหุ้มอยู่ มันก็จะเรืองแสงนะคะทุกคน อืม แต่ก็แฝงไปด้วยแบบว่าความน่ากลัวแหละ อืม พูดแล้วก็ขนลุกนะทุกคน นี่ก็คือบางทีนะมันหลายแง่ด้วยกันก็คือ แต่ว่าแง่แรกคือผู้สร้างเขาสร้างมาแบบให้แบบว่าผู้เล่นแบบว่ารู้สึกว่าเออ perfect อะไรเงี้ย แต่พอแบบว่า แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ปะมันก็จะรู้สึกมาคิดแล้วเอ้ย มันเริ่มแปลกๆละ เออ มันเริ่มแปลกๆใช่ไหม อืมจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ความจริงอาจน่ากลัวกว่าเรื่องเล่า และเรื่องเล่าอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง แล้วคุณล่ะ พร้อมจะค้นพบมันหรือยัง Focus Channel จะพาคุณไปเจาะลึกตอนต่อไป อ้าว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน ฝากกด subscribe ช่องของเราด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครไม่กด subscribe แสดงว่าคนนั้นเนี่ยพลาดสาระดีๆแล้วนะกดติดตามกันไปเยอะนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย love จ้า See you again until next time.